สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูกิ๊กสอนวิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ เราจะมาเจอเนื้อหาตัวเลขอะไรกันบ้าง นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูกิ๊กนะคะ สอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในระดับชั้นป สี่ และป สาม นะคะ นี้นะคะวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนในเรื่องของ การบวกลบเศษส่วนค่ะ
ขอเสนอเรื่องโจทย์ปัญหา เรามาลองทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ป สี่ เล่มสอง ในหน้าที่ สามสิบแปด กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องๆป สี่ ทุกคนนะคะ กลับมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาค่ะ น้องๆคะเรามาเปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป สี่ เล่มสองในหน้าที่ สามสิบเก้า กันเลยค่ะ เมื่อน้องๆเปิดแล้วนะคะ เราจะเจอโจทย์ข้อที่สองค่ะ โจทย์เขาบอกไว้ว่าท่อพลาสติกยาวสี่เศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบเมตร ถ้าตัดไปใช้สองเศษสามส่วนห้าเมตร จะเหลือท่อพลาสติกยาวกี่เมตร อ่าทีนี้นะคะ เรามาดูในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหานั่นเอง การวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ เราต้องหาอยู่สองอย่างค่ะ หนึ่งคือหาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้และหาสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ในประโยคนั้นจะต้องประกอบไปด้วยตัวเลขอยู่เสมอนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ในประโยคแรกนะคะ ท่อพลาสติกนะคะ ยาวสี่เศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบเมตร ใน ประโยคนี้หรือวรรคนี้มีตัวเลขไหมคะ มีตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวรรคนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ เขียนไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ท่อพลาสติก ยาว สี่เศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบเมตร อ่า ต่อมาค่ะ เรามาดูวรรคที่สองค่ะ วรรคที่สองเขาบอกว่าถ้าตัดไปใช้สองเศษสามส่วนห้าเมตร มีตัวเลขไหมคะ มี เพราะฉะนั้นเราก็จะมาใส่ในสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ต่อจากคำว่าเมตรเลยค่ะ ถ้า ตัด ไปใช้ สองเศษสามส่วนห้าเมตร ต่อมาค่ะ ในวรรคสุดท้ายเขาบอกว่า จะเหลือ ท่อพลาสติกยาวกี่เมตร มีตัวเลขไหมคะ ถ้าไม่มีมันเป็นคำถาม เพราะฉะนั้นใส่ในสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ จะเหลือ ท่อพลาสติก ยาวกี่เมตร อันนี้ก็คือในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เรื่องของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา ต่อมาค่ะ เรามาขั้นตอนที่สองนะคะ เป็นขั้นตอนการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาค่ะ ทีนี้เรามาดูโจทย์นะคะ จากโจทย์เขาบอกไว้ว่าท่อพลาสติกเนี่ยแท่งหนึ่งเนี่ยยาวสี่ สี่เศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็วาดท่อเลยค่ะ ท่อ นะคะ อันนี้คือท่อนะคะ ท่อค่ะ ท่อยาวเท่าไหร่คะ ท่อพลาสติก ท่อพลาสติก ยาว สี่เศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบเมตร อ่า ท่อนี่นะคะ ยาวสี่เศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบเมตร แต่เขาบอกว่าถ้าตัดไปใช้ สองเศษสามส่วนห้า ตัดค่ะ ตัดเลยค่ะ ชุบชุบชุบ ตัดไปใช้ สองเศษสามส่วนห้าเมตร เพราะฉะนั้นเขาถามว่าจะเหลือค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องหา ท่อที่เหลือค่ะ ท่อที่เหลือเนี่ยยาวทั้งหมดกี่เมตร เพราะฉะนั้นนะคะ เราอยากรู้ที่เหลือค่ะ เราอยากรู้ที่เหลือ เหลือค่ะนักเรียนเหลือต้องเอาไปทำอะไรคะ ลบค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะใช้วิธีการลบค่ะ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่สาม ต่อมานะคะ เป็นขั้นตอนที่สามนะคะ การแก้ปัญหานะคะ วิธีทำนะคะ เราก็เอาประโยคแรกมาเขียนเลยค่ะ ท่อ พลาสติก ยาวยาวเท่าไหร่เอ่ย สี่เศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบเมตรค่ะ ต่อมาค่ะ บรรทัดที่สอง ถ้าตัดไปใช้ ถ้าตัดไปใช้ สอง เห็นไหมคะ จำนวนนับใส่ให้ตรงกันนะคะ สองเศษสามส่วนห้าเมตร ขีดเส้นใต้เศษนะคะ ต่อมาค่ะ เขาก็จะบอกว่าจะเหลือท่อพลาสติก จะเหลือท่อพลาสติกยาวนะคะเมื่อข้างต้นเมื่อคลิปที่แล้วครูบอกไปแล้วว่าในข้อนี้เราใช้วิธีการอะไรคะเหลือเอาไปลบค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เอาสี่เศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบลบกับสองเศษสามส่วนห้าค่ะ อ่าทีนี้เรียนสังเกตดูนะคะ ตัวส่วนเท่ากันไหมคะ ตัวส่วนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนเราต้องทำตัวน้อยให้เท่ากับตัวมากค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนห้าให้กลายเป็นยี่สิบค่ะเพราะฉะนั้นตัวแรกเราใส่เหมือนเดิมนะคะสี่เศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบค่ะ ลบ สองใส่เหมือนเดิมค่ะ ต่อมาค่ะห้านะคะเราจะเปลี่ยนห้าเป็นยี่สิบเราต้องท่องแม่ห้าค่ะห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สามสิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบเพราะฉะนั้นห้าต้องคูณอะไรคะคูณสี่ ถูกไหมคะห้า ของเรา คูณสี่ข้างล่างคูณสี่ข้างบนก็ต้องคูณสี่ค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ตัวแรกนะคะเราก็ใส่เหมือนเดิมนะคะสี่เศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบค่ะลบทีนี้เรียนดูค่ะสองใส่เหมือนเดิมนะคะเราจะไม่ยุ่งกับจำนวนนับนะคะ สามคูณสี่ค่ะสามคูณสี่ได้เท่าไหร่คะสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสองค่ะต่อมาค่ะด้านล่างค่ะห้าคูณกับสี่ท่องได้ห้าพร้อมกันค่ะห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ได้ยี่สิบเพราะฉะนั้นตัวส่วนจะได้ยี่สิบจากนั้นเราจะเห็นได้ว่านะคะตัวส่วนเท่ากันแล้วทีนี้นักเรียนเราหาคำตอบว่าลบแล้วจะได้คำตอบเท่าไหร่นะคะแล้วตอบเป็นตัวเลขไทยค่ะ นะคะแค่นี้เองนะคะลองทำดูนะคะครูก็ขอฝากการบ้านนะคะคือคิดต่อจากของครูนะคะถ้าเรียนทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะคะลงเข้ากลุ่มรายแต่ละห้องนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเรื่องโจทย์ปัญหาแค่เท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดี
การบ้านวันนี้ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สามสิบแปด ค่ะ แล้วอย่าลืมทำกันนะคะเด็กๆ วันนี้ครูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ